เออสรุปว่ามั่นหรือแต่งพี่เต๋อเอาให้เคลียร์
งานฉลองเพราะว่าสรุปยังไงพี่งาน
แต่งแล้วครับแต่งงานแล้วเป็นงานแต่ง
เคลียร์ สรุปอันนั้นคืองานแต่งแล้ว
นั่นคืองานแต่งเลยครับแต่
แต่
9 พฤศจิ
ว่า
ว่ายัง
กา
แต่งแบบเล็กๆอะไรนะครับ จะมีคนเขาจะงงนิดนึงเพราะว่า
เพราะมันไปถ่ายที่เขาใหญ่เหรอ
เพราะพรีเวดดิ้งเอาไปถ่ายเขาใหญ่แต่พรีเวดดิ้งเอาลงหลังงานแต่ง
เออ อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าแต่งจริงก็แต่งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับที่บ้านน้องใหม่ เรามีความเห็นแบบร่วมกันหนึ่งอันคือว่ารู้สึกว่าอยากจะงานแต่งอยากจะมีแต่คนที่แบบเหมือนเราแบบ เราสนิทแล้วก็เราแบบเหมือนแบบ คนที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆครับ
อ่า
เราก็เลยแบบเหมือนเราอาจจะมองไปแล้วน้องใหม่ก็จะมีเวลาได้ในการแบบเหมือนพูดถึงทุกคนเลย
อืม
เหมือนเราก็จะในงานแต่งเราก็สามารถพูดถึงทุกคนได้ครับมีช่วงเวลาที่เราพูดถึงเขาว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเชิญแขกมาเยอะเราอาจจะไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงอะไรก็เลยรู้สึกว่าพอแต่งที่บ้านด้วย ก็เลยอยากจะแบบเชิญคนที่แบบเหมือนพิเศษแล้วก็อยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนั้นมันมีพอดีมีน้องมีโรคจิตตามด้วยก็เลยรู้สึกเราก็ต้องแบบ
อะไร
อ๋อของใหม่
ตามน้องใหม่ครับเราก็เลยต้องแบบเหมือนดูแลเรื่อง security ความปลอดภัยอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือประเด็นคือแต่งในบ้านนะครับ
อ่า
แต่งในบ้านด้วยอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันก็ต้องแบบดูแลเรื่องนี้ด้วยเลยครับ
อืม
เขาบอก
ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยผมก็แค่ บอกว่าแบบเหมือนหลังจากนี้ผมก็จะดูแลเขาให้ดีแล้วก็จะ spoil เขาอะไรอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับบางทีก็อยากมีตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมแต่สักพักก็อยากมีช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอยากมี น่าจะอากาศเปลี่ยนครับแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยครับมันก็เลยผมจะเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยปกติก็ไม่ค่อยป่วยบ่อยแต่นี่เพิ่งจะป่วย
อ๋อ หรือมันเป็นแบบสัมออนไลน์หรือยังไงเพราะว่าเรามีคนดูแลแล้ว
เพราะว่ามีคนให้
อ้อน
อ้อนแล้ว
หรือยังไง
แฟน
ไง
เออมีอ้อน
อ้อนภรรยาไม่อ้อน
ไอ
เอ้
แฟนอ้อน้ครับ
เรียกตำแหน่งผิดไม่ได้
ครับแต่ว่าตอนนี้ภรรยาอยู่เมืองนอกครับ
อ่
อ๋อ
ก็เลย
า
เขาไปทำงาน
ทับวันจิตใจมันเลยป่วยเลย
มาเลยห่อเหี่ยวนิดหน่อย
อ๋อเลยมี
มันเลยป่วย
ป่วย
ผลกระทบเรื่องของสุขภาพ
มีผลกระทบ
แล้วทำยังไงจะหายทีนี้ภรรยาไม่อยู่
เยอะเลย ก็ต้องรอวันที่เขากลับมาหาเรา
โอ
ครับ
อ๋อ
้ยอีกกี่วัน
แล้วเขา
น่าจะพรุ่งนี้แล้วฮะ
อ๋อ
ครับ
<laughs> คือมันเป็นยาใจสำคัญในชีวิตเราอย่างเงี้ยเหรอพี่เต๋อพอไม่มีปุ๊บนี่คือป่วยเลย
จริงครับมันเหมือนขาดครับมันเหมือนแบบมันเป็น
เออ
เกินครึ่งของชีวิตแล้ว
โอ้โอ้
ครับ
เสียศูนย์เลยเนาะ
โอ้ตายแล้ว
ครับไม่จะอายเฉยๆไม่มีอะไรครับ
<laughs>
หลังแต่งชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับพี่
จริงๆไม่ค่อยเปลี่ยนเยอะนะครับคล้ายๆเดิมเพราะว่าโดยทั่วไปก็อยู่ด้วยกันแบบเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอแต่งงานกันก็แบบเหมือนเปลี่ยนสถานะเฉยๆแล้วก็
อืม
ทุกอย่างก็ยังคล้ายเดิมอยู่ยังสวีทเหมือนเดิมยังอะไรเหมือนเดิมครับ
อืม
ตอนนี้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นงานหมั้นหรืองานฉลองเพราะว่าสรุปยังไงพี่งาน
เออสรุปว่ามั่นหรือแต่งพี่เต๋อเอาให้เคลียร์เคลียร์
แต่งแล้วครับแต่งงานแล้วเป็น
เออ
สรุปอันนั้นคืองานแต่งแล้ว
งานแต่ง นั่นคืองานแต่งเลยครับแต่
แต่
9 พฤศจิ
ว่า
ว่ายัง
กา
แต่งแบบเล็กๆอะไรนะครับ
อ่า
อ่า
ครับ
หมายความว่าแต่งแบบภายในก่อนยังไม่ได้เป็นแบบเฉลิมฉลองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เลิกวันที่ 9พฤศ
อ๋อนั่นคืองานแต่งแล้วเลยฮะ
คือจบแล้วไม่ทำงานแล้ว
ใช่ครับครับแต่ก็เดี๋ยวคิดดูอีกทีนึงว่าอาจจะมีแบบ นัดแบบเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องอะไรที่แบบเหมือนไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเอออีกสักหน่อยหน่อยหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยว
เก็บตกเก็บตก เออ อ๋อแสดงว่าจะไม่มีงานเฉลิมฉลองแบบว่าจัดเป็น
งานคือวันที่ 9เดี๋ยว
ใหญ่ๆไม่มีแล้วครับนี่คืองานแต่งเลยครับครับ
งานใหญ่
ปิดมิดเหมือนกัน
เลิกนั้นคือ9 พฤศจิกาคือเรา
ครับ
เลิกที่เลือกไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ก็คิดว่า
มันยังไงมันเสริมคู่เราไง
ก็เป็น แค่เป็นเรื่องที่ดีอะครับรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบเออเป็นวันที่แบบดีอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีมากเพราะช่วงนั้นนะฝนตกแต่มีวันนี้วันเดียวฝนไม่ตก
อ่า
ก็เลยรู้สึกเอ้ยมันแบบดีจังเลย
แล้วอากาศอะไรก็เต็มใจเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับครับ
ตกลงจัดที่ไหนนะคะบางคนก็บอกเขาใหญ่บางคนก็บอกใหม่
ที่บ้านน้องใหม่ครับ จัดที่บ้านเลยครับบ้านน้องใหม่
ก็คือบ้านที่ตรง
ใหม่
ครับ
สายไหม
แต่คนจะ
ไม่ใช่
บ้านตรงใช่ครับตรงสายไหมแต่ว่าจะมีคนเขาจะงงนิดนึงเพราะว่า
เออ เพราะมันไปถ่ายที่เขาใหญ่ด้วย
เพราะพรีเวดดิ้งเอาไปถ่ายเขาใหญ่แต่พรี
เออ
อ๋อ
เวดดิ้งลงหลังงานแต่ง
อ๋อ
ใช่ครับแต่ว่าแต่งจริงก็แต่งที่กรุงเทพเนี่ยนะครับที่บ้านน้องใหม่ครับ
วันนั้นแขกเราเชิญกี่คนคะ
ประมาณ20อะไรครับ 20 นิดๆครับ
อ๋อพิเศษแบบ
แต่เหมือนเกินไหมพี่เพราะว่าดูเหมือนมีคนมาร่วมแสดงความยินดีเยอะกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็20นิดๆแต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนพี่ฮิวโก้มาร้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมี แขกบางส่วนด้วยจะมีงานเช้ากับงานเย็นอะไรเงี้ยงานเช้ายิ่งน้อยใหญ่เลยงานเช้ามีไม่ถึง10คน
เขาบอกว่าเราเรียบง่ายมากๆแต่ว่ามิ้นท์บอกว่า
ครับ
ผ้าม่านที่เอามาตกแต่งก็คือไม่รู้หมดไปกี่ตลาด
ใช่ ใช่โอ้ครับก็คือเป็นผ้ามา wrap เป็นที่บ้านให้เป็นแบบเป็น texture แบบ มันจะเป็น texture แบบคล้ายๆเค้กครับคล้ายๆเค้ก
อ่า
wedding อะครับเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นชั้นๆชั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีมงานแต่งนี่คือเรายังไงคะตามใจภรรยาหรือว่าช่วยๆกันคิด
คือเรามีความเห็นแบบร่วมกันหนึ่งอันคือว่ารู้สึกว่าอยากจะงานแต่งอยากจะมีแต่คนที่แบบเหมือนเราแบบ เราสนิทแล้วก็เราแบบเหมือนแบบ คนที่อยู่ในชีวิตเราจริงๆอะครับ
อ่า
เราก็เลยแบบเหมือนเราอาจจะมองไปแล้วน้องใหม่ก็จะมีเวลาได้ในการแบบเหมือนพูดถึงทุกคนเลยเหมือนเราก็จะในงานแต่งเราก็สามารถพูดถึงทุกคนได้ครับมีช่วงเวลาที่เราพูดถึงเขาว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เหมือน
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเชิญแขกมาเยอะเราอาจจะไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเลยก็เลยรู้สึกว่าเออพอแต่งที่บ้านด้วย ก็เลยอยากจะแบบเออเชิญคนที่แบบเหมือนพิเศษแล้วก็อยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้แบบว่าผู้ใหญ่บางคนที่ไม่ได้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไร
วันนั้น
ครับ
ยังไงบ้างไหมคะพี่เต๋อ
อาจจะมีงอนหรือเปล่าเขารักเรา
น้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ก็เหมือนไม่ได้ทราบเลย ครับแต่ว่าก็รู้สึกว่า
เออ
บุคคลที่อยู่ในงานเป็นบุคคลที่แบบเหมือนแบบเรารักและเคารพอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนอื่นเราก็รักและเคารพเหมือนกัน เราก็จะมีแบบเหมือนแบบส่งข้อความไปเหมือนเขาก็จะส่งข้อความมาก็จะคุยกันอะไรเงี้ยครับครับ
แต่ค่อนข้างแบบว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะพี่เต๋อคือเก็บกันเงียบมากการเตรียมงานอะไร
ครับ
เก็บเก่งมากอ่ะ
ต่าง
อ๋อครับใช่ใช่ครับอ๋อ
ใช่ครับหลายๆคนคิดว่าเป็นแบบต้นเดือนธันวาเดือนนี้อะไรเงี้ยแต่ไปไปมาๆก็เหมือนเราเพิ่งเจอกันแค่อาทิตย์หนึงแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งพี่เต๋อก็แต่ง
อ่า ครับ ครับ
เซอร์ไพรส์เลย
ใช่ครับมันเป็นแบบช่วงเวลาแบบประจวบเหมาะหลายอย่างด้วยคือพออยู่ในช่วงไว้อาลัยอะไรเงี้ยครับก็เหมือนแบบแขกก็แขกน้อยก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่อยากจะมี
ๆอืม
moment ของการแบบโอ้โห celebrate แบบ
อ่า
อะไรขนาดนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเออเราอยู่กับคนแบบสนิทใกล้ชิดแล้วพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ก็ดีกว่าแล้วช่วงนั้นมันมีพอดีมีน้องมีโรคจิตตามด้วยก็เลยแบบ
อืม
ก็รู้สึกเราก็ต้องแบบ
อ๋อตัวของใหม่ใช่ไหม
ตามน้องใหม่ครับเราก็เลยต้องแบบเหมือนแบบดูแลเรื่อง security ความปลอดภัยอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือประเด็นคือพอแต่งในบ้านนะครับ
อ่า
แต่งในบ้านด้วยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ต้องแบบดูแลเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
วันนั้นมี
แล้วหลายคนยกให้เป็นงานแต่งแห่งปี เพราะว่าทั้ง
โอ้โอ้ขอบคุณครับ
detail หรืออะไรต่างๆที่ใหม่เขา
ครับ
ชุดเจ้าสาวก็แบบ
คัดสรรคือแบบ
ใช่
ถูกพูดถึง
อ่
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะมากเลยพี่
า
คือเขามีงานในฝันในแบบที่เขาชอบแหละครับที่เขาอยากได้แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเหมือนข้อดีอย่างหนึงคือเขาไม่ได้อยากได้งานแบบใหญ่โตแบบโอ้โหแบบ
เออ
อลังการแต่เขารู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วเขาก็ทำทุกอย่างแบบเหมือนอยู่ในสิ่งที่เขาชอบครับแล้วก็เราก็คุยกันตลอดเนี่ยเขา
อืม
อันนั้นไม่ใหญ่หรอครับเอาเรื่องดอก
อ่า
ก็
มงดอกไม้
อ่ะครับ decoration อะไรต่างๆก็ใหญ่
ชุดด้วยนะ
เออ
แต่ว่าตัวแบบตัวงานเองจริงๆก็เหมือนแบบแต่งในบ้านด้วยอบอุ่น
เออ
ชุดเจ้าสาวกี่ชุดคะวันนั้นถูกพูดถึงเยอะมากเลย
3-4ชุดได้ครับ
แล้วพี่เต๋อกี่ชุดฮะเจ้าบ่าว
สวยสวย
ผมเอยถ้าแต่งงานก็ชุดเดียวแหละครับ
ชุดเดียว
อ๋อ
ชุดเช้าเช้าก็เย็นอ๋อมีชุดงานเช้าอีกก็เป็นสองชุด
เออ
ชุดไทย
วันนั้นมีคำมั่นสัญญาอะไรกันที่แบบซึ้งๆหวานๆประทับใจ
เออเขาต้องมีซีน
บ้าง
ฮะ
เออให้คำมั่นสัญญา
ซีนพูดถึงกันบ่าว
ฮะ
อะไรอย่างงี้เอาเจ้าบ่าวก่อน
สาว
ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยผมก็แค่ บอกว่าเออแบบเหมือนหลังจากนี้ผมก็จะดูแลเขาให้ดีแล้วก็จะ spoil เขาอะไรอย่างเงี้ย
เลย
เขา
ใช่
เหรอ
spoil เลยเหรอ
ใช่ครับก็บอกว่าจะ spoil เขาครับ
ไม่แล้วเราไปพูดอย่างนี้มันจะเป็นฟุตปรินท์ไหมล่ะพี่เต๋อ
อะไรบ้างคะสิ
มันพูดไปแล้วด้วยฮะแต่ว่าก็มันเป็นความตั้งใจเราอยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วน้องเขาขออะไรหรือยังครับแบบ
ครับ
ให้เรา spoil ให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับเขาไม่ค่อยขออะไรครับก็ดีครับเขา
คำว่า spoil เรานี่
มันเป็นความหมายในว่าเหมือนความหมายความว่าเราจะยอมหลังจากนี้เราจะยอมใหม่ทุกอย่างเลยนะตลอดชีวิตพี่เต๋อ
อ่า
spoil เขา
อาจจะมีแบบมีปากมีเสียงเล็กน้อยแต่ถ้ารู้ตัวว่าไม่ได้ก็จะ fade ตัวเอง
อ่ะ
ครับ
แล้วคุณภรรยาว่าไงบ้างพอบอกว่าเรา spoil ทุกอย่างเลย
เขาก็ยิ้มดีใจเขาตื่นเต้นพี่ฮิวโก้ร้องเพลงอยู่
อ๋อ
เขาชอบพี่ฮิวโก้ครับ
การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมพี่แต่พี่บอกไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วแม้แต่ใหม่แบบเป็นแม่บ้านขึ้นไหมทำดูแลอะไรเอาใจใส่อะไรอย่างนี้ไหมพี่
ทำอาหารให้ทานอะไรแบบนี้
ง่ายครับเหมือนเดิม
อืม
แต่เมื่อก่อนเราทำอาหารได้ทานนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละไม่ค่อย
อ่า
อ่าเพราะว่า
มีเวลาด้วยครับ
ยุ่ง
ใช่ครับยุ่งเพราะว่าทำ เปิดค่ายด้วยกันก็เหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยต้องทำอะไรหลายอย่าง
แล้วชีวิตคู่เราวางแผนกันยังไงพี่เต๋อหมายความว่าพอมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันแบบเออเป็นแบบสามีภรรยากัน
หลังจากนี้
ครบกระบวนการ
สมบูรณ์ละ
ก็คือจริงๆผมก็ไม่ได้คิดแผนอะไรเยอะแยะมากมายครับแค่รู้สึกว่าเออณเวลานี้เหมือนเรา อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นทางการแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วก็แค่นี้มีความสุขแล้วครับหลังจากนี้ก็จะเป็น
อืม
step ต่อๆไปว่าเออหลังจากนี้จะ คิดเรื่องมีลูกไหมหรือว่าหรือแบบจะไปไหนกันจะอยู่ด้วยกันแบบไหนอะไรมันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
อ่า
แล้วเรื่องจดทะเบียนเหรอคะจด
แล้วบ้านที่เรา
ครับ
ทะเบียนกันเรื่องจดทะเบียน
ไม่ได้จดครับไม่ได้จดแต่งงานครับ
อันนี้คือตั้งใจไว้ว่า
แต่มี plan ไหมพี่
อะไรนะครับ
มี plan ไหม
ยังไม่ได้คิดไม่ได้คุยไม่
อย่างเรื่องลูกเมื่อกี้แง้มๆมาแสดงว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนใจอาจจะมีน้อง
ครับ
เบบี
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับบางทีก็อยากมีตอนนี้ก็เออยังไม่พร้อมแต่
อ่า
สักพักก็อยากมีช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างอยากมีครับ
อ๋อก็เลยคือรอจังหวะที่แบบว่าเห็นตรงกันปุ๊บแล้วปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ครับคือจริงๆหลักๆคืออยู่ที่ค่ายแหละถ้าค่ายเรามั่นคงก็มันก็จะสบายถ้าค่ายยังมีอะไรต้องทำเยอะมันก็จะแบบโอ้โหมันจะเป็นเหมือนเพิ่มแบบ
อืม
เพิ่มภาระอีกหนึ่งอย่างเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปลายปีนี้จะไป
ฮันนีมูน
แพลนฮันนีมูนอะไรมีคิดไว้ไหมครับก็จะได้มีเวลา
โหยังเลยครับ
ปั๊มน้องไม่มีเลยเหรอ
ยังอาจจะปีหน้าครับ
อ๋อ
เออ
ปีนี้ก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ
อืม
อืม
ครับ
ใช่
พี่เต๋อเราเรือนหอที่เราบอกเราสร้างที่ดินน้องใหม่ตอนนี้สร้าง
ผมน่าจะ
สร้างบ้านอยู่ที่
ครับก็ปีหน้าครับคิดว่าเป็นเริ่มปีหน้าทุกอย่างไปปีหน้าก่อน
ปีหน้าหมดเลย แผนก็คือ
ตอนนี้เป็นแคร์เบลอยู่ครับ
แผนก็คือไม่เปลี่ยนก็คือเป็นแต่งเข้าเป็นแต่งพี่เต๋อเข้า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
ตอนนี้ทุกอย่างลงตัวใช่ไหมไม่ต้องปรับอะไรกันแล้วเรียบร้อย
มันไม่ต้องปรับอะไรอยู่แล้วอะครับตั้งแต่
เข้าใจ
อืม
ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับใช่
แต่เรื่องเวลาพี่เต๋อขอเขาไหมเพราะว่าเขาน้องงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยบินไปต่างประเทศบิน
บินต่างประเทศ
มี
บ่อย
ส่วนใหญ่จะมีแต่เขาขอผมนะเรื่องเวลาเพราะ ผมยุ่งแล้วเขาก็เขาก็จะมีงานเยอะแต่เขาก็จะมีช่วงว่างของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็จะมี
คือว่างไม่ตรงกัน
ใช่ใช่ใช่ครับแต่พอมันอยู่บ้านเดียวกันมันก็ได้เจอกันบ่อยๆครับ
อ่าไม่มีปัญหาเรื่องงอนไม่มีเวลาให้กันแล้วเนอะ
ไม่ค่อยมีแล้วครับน้อยลงน้อยลงละ
เอออ๋อเราแสดงว่ามีบ้าง
บางครั้ง
ใครงอนใครส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นเรา
ส่วนใหญ่เขาจะงอนผม
ๆอ๋อเหรอ
ครับ
เพราะอะไรคุณสามีไม่ตามใจอย่างนี้เหรอ
ไม่เรื่องเวลาเนี่ยแหละครับ
ไม่มีเวลา
เอาเรื่องเวลาอย่างเดียว
ผมก็ไปทำงานทำนู่นทำนี่เล่นบาสอะไรอย่างเงี้ยโอ้ครับ
เออ
ครับชินหรือยังครับกับคำว่าสามีภรรยา
ชินแล้วครับชินแล้วครับ
เปลี่ยนคำเรียกกันไหมพี่เต๋อ
ไม่เรื่องเหมือนเดิมครับ
หรอเรียกเมียจ๋าอะไรกันไม่
ใช่ มีบ้างเมียจ๋า
เอาอยู่บ้านค่ะ
เมียเหรอ
เมียจ๋า
แล้วเขาเรียกว่าอะไรแล้วเขาเรียกเราว่าอะไร
เออ
ก็มีหมดอะครับบางทีก็แกล้งๆมีผัวก็มี
โอ้ย
สามีอะไรก็มี
เออ
ใช่ครับ
เออ
มีทุกอย่าง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ